เรื่องราวที่เกิดขึ้นฮะก็ก่อนหนึ่งขอโทษครอบครัวก่อนคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าทำให้แบบว่ามีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมานะแต่ว่าก็ ผมจะไม่พูดอะไรมากเพราะจริงๆผมอยากให้อ่านแบบข้อมูลมากกว่าเพราะว่าไม่อยากแบบว่าพาดพิงถึงน้องเขาไม่อยากเอาที่แบบว่าผมพิมพ์อะไรแบบลงอะไรอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวว่าเพราะว่ามีคนถามผมเยอะว่าน้องเขาหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เป็นใครอะไรอย่างนี้เราแบบไม่อยากพูดถึงไม่อยากให้เห็น
เอาเป็นว่าเราจีบไหม
ผมจีบใช่เราเราผมบอกก่อนเลยมีคนที่แบบว่าไปพยายามแก้ข่าวให้ผมมากมายในเว็บที่ผมไปเปิดตามดูว่าโอ้ยเขาไม่มาพิมพ์ปัญญาอ่อนอย่างนี้หรอกนี่ไม่ใช่ลายแน็กแน่นอนอะไรเงี้ยผมบอกตรงว่าถ้าคนพิมพ์ปกตินั่นน่ะไม่ใช่ผมแต่ไอ้ที่อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมเองจริงๆเลย
เรารู้ไหมคะว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
ก็ที่ผมอยากให้อ่านข้อมูลเมื่อกี้ก่อนซึ่งจริงๆผมไม่อยากพูดอะไรมากซึ่งน้องเขาเพิ่งมีแฟนก่อนวันผมเป็นข่าววันเดียวที่เขาบอกผมว่าเขามีแฟนจริงๆซึ่งผมอยากให้อ่านก่อนไงว่าแบบเป็นยังไงแต่ผมไม่ได้
พอเรารู้ว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ยเรายังคุยกับเขาต่อไหมคะ
ก็ตั้งแต่รู้วันวันที่เขามีแฟนจริงๆก็คือวันก่อนผมมีปัญหาวันหนึ่งแล้วก็วันที่ผมมีข่าวก็คือน่าจะวันที่สิบสองคือวันวันเสาร์นะแล้วก็น้องเขาเพิ่งผมก็ได้คุยกับน้องเคลียร์กันแล้วก็เข้าใจว่าแบบว่าน้องเขาบอกเพิ่งมีแฟนเมื่อวานแล้วจริงๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วเราคุยกับน้องเขานานหรือยังคะ
เราไม่ทราบว่าเขามีแฟนแล้วหรือว่า
คือผมผมผมก็จีบแต่ว่าคือผมไม่อยากไม่อยากพูดอะไรเยอะพี่ใช่ก็ว่าเป็นอ่ะอันเนี้ยเป็นผมผิดเลยก็ได้นะใช่ผมจะไม่พูดอะไรมาก
แฟนเขาบอกว่าเราเหมือนต้องจะไปหาแต่กลางคืนอะไร
ซึ่งผมยืนยันที่ผมอยากแก้อยากให้อ่านอีกอย่างผมตกใจมากจนผมต้องไปพิมพ์ถามน้องว่า เฮ้ยนี่แบบผมไม่เคยขอไปหา ที่หออะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะซึ่งผมอยากให้พี่ๆอ่านก่อนว่าผมพูดจริงอะไรเงี้ยซึ่งผมอยากมาเคลียร์วันนี้ผมไม่เคยขอน้องเขาขึ้นห้องหรืออะไรแม้แต่ครั้งเดียวแน่นอน
คือเราไม่ได้สอนเรื่องทางเพศอย่างไร
ใช่ไม่เคยสอบผมมีแต่ชวนดูหนังกินข้าวตีแบดแล้วก็งองแงงงองแงงตามภาษาผมไปนั่นนะฮะ
แล้วมันเหมือนว่าว่าแล้วมันเหมือนว่าไลน์ที่ออกมามันเป็นของน้องด้วยส่วนหนึ่งเป็นว่าน้องแคปคิดว่าน้องแคปเองหรือเปล่า
อืมอันเนี้ยผมก็คือว่าทราบก็คือทางแฟนเขาไปลงที่ Facebook อะไรเงี้ยของเขา Facebook ของแฟนเขานั่นนะ
แล้วทำไมเราทราบว่าเขามีแฟนแล้วเราถึงแบบยังคุยต่อ
นี่ผมเลยบอกว่าต้องเสียเวลาอ่านก่อนสักห้านาทีได้ไหมถึงจะเข้าใจผมไม่ผมไม่อยากพูดอธิบายก็คือให้อ่านแล้วให้เข้าใจกันเองว่าแบบว่าเป็นยังไงกัน
อันนี้คุยกันมานาน
ไม่ได้คุยแล้วครับผมตอนนี้ไม่ได้คุยตั้งแต่วันที่น้องเขาบอกว่าก็คือวันที่แบบผมมีข่าวมาผมก็ตกใจแล้วก็ถามว่าเฮ้ย อืมประจานกันนี่อะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่อะไรเราไม่โกรธใครไม่อะไรสักอย่างเลยครับ
แล้วมีแฟนเขามีเคลียร์ตัวต่อตัวไหมคะ
ใช่จริงๆอ่ะผมที่ต้องการสุดถ้ามีปัญหาจริงแฟนเขาน่ามาคุยกับผมก่อนเลยแต่ว่าผมก็ไม่อะไรนะผมรู้สึกว่า ไม่เป็นไรครับผมอะไรเงี้ย
หลังคาดว่าจะคุยกับผู้หญิงเพื่อเคลียร์เรื่องนี้แบบว่าแบบให้ชัดๆไป
นี่ผม
ว่าเสียหาย
ไม่ผมไม่ได้แคร์เรื่องนี้เลยผมเลยบอกให้อ่านก่อนเพราะว่าผมเคลียร์กับน้องเขาแล้วอยากให้อ่านแต่ผมไม่ขอเผยแพร่ว่าเป็นรูปเขาเป็นใครหรืออะไรเงี้ย
คือได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะ
คุยแล้วคุยแล้วคุยตั้งแต่ว่ามีปัญหาเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็อะไร
จบกันด้วยดีไหมคะจบกันด้วยดีไหมคะ
จบผมจบดีมากเป็นเพื่อนกันน้องเขาลง Facebook เขาให้ตอนแรกว่าเฮ้ยพี่เขาไม่เคยมาขอขึ้นห้องหรือว่าไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยครับผม
ตัวเราเองคุยกัน
เสียใจไหมผม เสียใจธรรมดาแต่ก็ไม่อะไรครับผม
สำหรับแฟนเขาตอนนี้เขาเข้าใจเรายังหรือว่าเราไม่ได้ขอไป
ผมไม่ทราบว่าเขาคุยกันยังไง แต่ว่าผมก็บอกผมไม่เคยขอขึ้นห้องน้องครับ
เออไม่ได้
ไม่ฮะ
แค่แค่ว่าแฟนเขาจริงๆเขาตั้งใจ discredit เราหรือเปล่า
ไม่เป็นไรใครอยากทำอะไรผมไม่แคร์อยู่แล้ว แล้วแต่คนเลย
แม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ผมเขาก็ตกใจที่ว่าแบบตอนแรกเขาก็เฮ้ยทำไมเราไปทำอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ด่าผม แต่ว่าผมก็แบบว่าให้เขาดูข้อความทั้งหมดทุกอย่างว่าแบบเออเป็นไงแล้วก็ขอโทษเขาอะไรเงี้ย
เหมือนกับว่าตอนนี้ภาพลักษณ์แนทค่อนข้างจะดูไม่ดีกลายเป็นลบอย่างชัดเจน
ผมก็ขอโทษแล้วกันถ้าทำให้แบบว่าใครผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเน็กไม่น่าจะเป็นเล่นไลน์นี้เพราะว่าเรื่องไลน์เนี่ยคนมาเน้นมากว่าแบบน้องเขาไม่เล่นไลน์ซึ่งผมไม่เล่นจริงผมเพิ่งมาเล่นไลน์เมื่อเดือนเมษาเพิ่งมีไลน์เพราะว่าพี่ทีมงานที่ทำเพลงเขาสมัครให้
แล้วเราคุยกับเขานานหรือยังคะกับผู้หญิง
ก็คุยมาสักพักหนึ่งใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
แต่ระหว่างตอนที่คุยคือไม่ได้เป็น
ก็ไม่
ตอนที่คุยคือ
เขาโสดใช่ไหมคือเราโสดทั้งสองฝ่ายตอน
หรือว่าหรือว่าเขา
ผม
จีบอยู่ในช่วงจีบกันอยู่เหมือนกัน
หรือศึกษากันอยู่
อะไรนะฮะ
ศึกษากันอยู่หรือเปล่า
ก็คุยคุยกันอะไรเงี้ย
เขามีท่าว่าคุยกับเราเกินเพื่อน
เนี่ยผมไม่อยากพูดอะไรผมอยากให้อ่านเนี่ยแล้วก็เข้าใจกันเองว่าเป็นยังไง
ไม่บอกว่าสับสนว่าตอนที่เราคุยกับเขาเรารู้หรือเราไม่รู้หรือยังไง
จงใจจะแย่งมาไหมอะไรอย่าง
ผมไม่ได้จงใจแย่งใครอยู่แล้ว
เราไม่รู้
ใช่แล้วก็แบบแล้วแต่ใครจะคิดอะไร
แม้ความระวังมากขึ้นไหมคะ
ระวังมากขึ้นไหม ผมบอกตรงๆเลยผมเป็นแบบคนธรรมดานะแล้วผมไม่เคยทำตัวเหมือนนักแสดง ไม่เคยทำตัวเหมือนดารา ผมไม่เคยต้องมานั่งรักษาภาพพจน์ตัวเองให้ดูดี หรือว่าอย่างที่คุณบอกว่าทำไมไม่ดูแลภาพพจน์ตัวเองทำไมไปทักมั่วซั่วอย่างนี้ผมบอกเลยผมผมเป็นคนน่ารักมากๆ ผมอยากคุย ผมก็ทักเขาไปใช่ทุกอย่าง
ได้ยินว่าฝ่ายฝ่าย
อะไรนะ
กับเรื่องโซเชียลไหม
ผมไม่เคยเล่นอะไรให้คุณติดตามผม ผมไม่มีโซเชียลไม่มีอินสตาแกรมสักอย่างเลย
แล้วเรารู้จักกันตอนนี้ถ้าถ้าจะคุยกับใครแบบนี้ยังกลัวไหมคะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแคปเรา
ผมไม่กลัวหรอกแต่ว่าที่ผมรู้สึกน้อยใจสุดทำไมเลือกแต่ที่แบบผมดูเหมือนโรคจิตจังอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้จัก
เรารู้จักกับน้องเขาทำได้ยังไงคะเขารู้จักกับน้องเขาได้ยังไงคะ
รู้จักน้องเขาได้ไง จาก Facebook ครับผม
แล้วแรกเราก็ขอแลกไลน์กัน
ใช่ผมก็เป็นคนขอไลน์เขา
ได้ยินว่า
ยังผมยังไม่เคยเจอน้องเขาเลย
เป็นนักศึกษา
อะไรนะฮะ
เป็นนักศึกษา
ใช่เป็นนักศึกษาครับผม
ได้ยินว่าจริงๆแล้วน้องเขาก็คุยกับเราในแนว
ไม่หรอกผมไม่ขอพูดอะไรเลย ใช่ก็ผมขอโทษแล้วกันใช่
ในข้อความมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะจะไม่มีอะไรล่อแหลมออกมาอีกใช่ไหม
ไม่มีครับแน่นอนเพราะว่าผมอยากให้ดูผมเคลียร์แล้วว่าเฮ้ยผมตกใจว่าแบบ
หลุดอะไรก็ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีรับประกัน
FaceTime อะไร
เฟซอะไรนะฮะ
แปลว่า
ก็สักพักหนึ่งใช่ก็ไม่อยากพูดถึงก็เป็นเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกัน
นะคะจีบจีบสาวครั้งแรกก็เจอแบบนี้แล้ว
ผมอ่ะปกติผมจีบแต่คนแก่ ไม่เคยมีปัญหา จีบเด็กปุ๊บมีปัญหาเลย
แล้วต่อไปนี้จะจีบจะจะเลือกอายุไหมคะว่าจะเลือกแก่ออกหรือ
ต่อจากนี้ฮะก็คงแบบยังไงดีอะเหมือนเดิมแหละ <laughs> คงแบบว่า
แก่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ไม่ผมอะพอเอาจริงเนี่ยผมจีบคนแก่สุดท้ายก็จีบไม่ติดนะเพราะว่า
แก่นี่สามสิบขึ้น
สามสิบขึ้นถึงสามหกแบบ นะฮะ อะไรนะ
รู้สึกติดใจไหมคะที่ฝ่ายชายเขามาแฉเราแบบนี้
ไม่ติดใจผมแค่รู้สึกผมอายจังเลยข้อความผมตอนนี้ผมสติ๊กเกอร์ไลน์ผมเผาทิ้งหมดแล้วไม่เอา
เล่นไลน์เลยนะ
ไม่เลิกเล่นไม่เลิกเล่นแน่นอนเพราะผมเพิ่งผมเพิ่งเล่นไลน์มาได้เดือนเมษายนแล้วก็แบบรู้สึก
วันหลังจีบใครจะใช้คำพูดที่แบบว่าปกติแต่ว่า
คือผมผมพูดตรงๆนะตอนที่ผมทักใครแรกๆผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะผมพูดจริงนะใช่ก็แค่แบบว่าพอผมคุยผมก็เออผมก็ ไม่รู้ว่าจะมาเก๊กมาปิดตัวทำไมอ่ะผมก็มุ้งมิ้ง
เรียกที่รักเลย
เบลเบลเว้นเว้นอย่างเงี้ยของผมแหละ
มีเรื่องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทำให้เรา fail
อะไรนะ
ต่อไปจะกล้าจีบสาวผ่านโซเชียล
ผมเอาตรงเลยนะวันแรกเนี่ยผมเนี่ยหน้าชาเลยนะพี่ ผมอยู่ข้างหน้าผมรีบกลับบ้านผมแบบผมยืนฉิมตบหน้าผมเนี่ยตบซ้ายขวาโอ้ยมันชาจริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วผมไม่กล้าไปไหนผมไปทำงานผมอายอย่างมากเลยแล้วผมไม่ได้ต้องการมาแก้ตัวอะไรมากมายอะไรเงี้ย
เรากลัวว่างานเราจะหดไหมคะจากกระแสข่าวนี้
ไม่เพราะว่าผมไม่ค่อยทำงานอะไรอยู่แล้วใช่ฮะ
พี่คะมีเรื่องแบบนี้มันทำให้เรา fail ว่าแบบไม่กล้าจีบสาวอีกเลย
เอาจริงไหมพี่ตอนแรกเนี่ยผมอายมากใครทักมาใน Facebook ผมนะพี่น้องผมนะทุกคนทักมา แน็กพี่มั่นใจไม่ใช่แน็กไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปอาย ผมแบบ ไอ้นั่นนะผม <laughs> ผมโคตรอายเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบว่า เออถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ดแต่ถือว่าเป็นบทเรียนที่แบบดีเลย ดีมากๆเริ่มทักใหม่อย่างนี้ใช่ไหม ก็คง ใช่ก็คราวหน้าคงแบบดูให้ดีก่อนคุยกันดูอะไรนะ
ไม่เด็กแล้วใช่ไหม
เด็กเหมือนเดิมผมผมเป็นอย่างนี้ผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
หมายถึงว่าไม่จีบเด็กแล้วใช่ไหมจะจีบคนแก่
คงเข็ดเด็กไปแป๊บนึง ใช่